มาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันเนี่ยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าราคาในรูปสกุลเงินบาทอาจจะโดนเงินบาทที่แข็งค่ากดดันลงไปบ้างเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไปดูราคาทองในสกุลดอลลาร์เนี่ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทีเดียว แนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคุยกันกับคุณวรุษรุ่งขำนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures อยู่ในสายคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพน สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับผม
ค่ะคุณวรสคะราคาทองคำนี่วิ่งอ้าวมาแต่ไกลเลยนะคะ มาตอนนี้มาชนสักประมาณ 1,933 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ต่อจากนี้เรามองยังไงบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่าทิศทางราคาทองคำยังมีแนวโน้มสดใสอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลง หลังจากกระแสการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ
ฮะ
25 basis point ในการประชุมของเดือนกุมภาพันธ์ หรือการประชุมครั้งแรกของปีนี้นะครับ ยังเป็นปัจจัยขับเคลื่อนให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อครับ แม้ว่าทองจะมีแรงขายสลับกลับลงมาบ้างนะครับ เนื่องในช่วงเทศกาลตรุษจีน สัปดาห์นี้จีนแล้วก็หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียปิดทำการนะครับ แต่เรายังมองว่าแนวโน้มการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์ถัดไป จะยังคงเป็นปัจจัยหลักในการกลับเข้ามาสร้างแรงซื้อในส่วนของทองคำอยู่ ล่าสุดเลยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับ ออกมาเตือนบอกว่าปัญหาเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากประเด็นการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด
ฮะ
ทำให้สถานะทางการคลังเนี่ยมีสถานะย่ำแย่ลง แล้วก็มีภาระที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยตัวพันธบัตรรัฐบาลที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ IMF บอกว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญกับความเสี่ยง ปัจจัยดังกล่าวยิ่งตอกย้ำครับว่าถ้าเฟดยิ่งเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเผชิญกับความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปัญหาทางด้านการคลังก็จะมีสถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ จากปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัยเนี่ยนักลงทุนก็เลยเชื่อครับว่าการประชุมในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ 25 basis point ก็เลยยังคงทำให้ทองคำมีโอกาส
อืม ครับ
ที่จะค่อยๆ ขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อครับ
อืมเทรนด์ของดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยตอนนี้มันใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยังหลายคนก็สังเกตนะครับว่าตลาดก็น่าจะตอบรับกับเรื่องราวต่างๆนี้ไปมากพอสมควรแล้วหรือว่าเรายังมองว่าดอลลาร์จะอ่อนค่าได้อีกมากครับ
ครับ ต้องบอกว่าประเด็นหน้าผาทางการคลังนะครับ หรือว่าปัญหาเพดานหนี้สาธารณะ เป็นสิ่งที่กำลังถูกจับตาจากนักลงทุนครับ เพราะว่าถ้าเดโมแครตกับ รีพับลิกันยังไม่สามารถตกลงหรือเจรจากันได้ แม้ว่าคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังเนี่ยจะยืดในส่วนของสถานการณ์หรือใช้ในส่วนของเงินจากกองทุนอื่นๆมาประคับประคอง ไม่ให้ผิดนัดชำระหนี้นะครับ แต่ว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยยืดได้จนถึงประมาณต้นเดือนมิถุนายนเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการคลังในฝั่งสหรัฐยังคงมีแนวโน้มดำเนินต่อไปนะครับแม้ว่าตลาดจะซึมซับหรือรับปัจจัยเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่ชะลอตัวลงของเฟดแล้วแต่ก็ยังรอลุ้นอยู่ครับว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดการ default หรือการผิดนัดชำระหนี้ในฝั่งสหรัฐหรือเปล่า
ครับ
ถ้าประเด็นเพดานหนี้สาธารณะยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ดอลลาร์ยังคงมีแนวโน้มปรับฐานหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงได้ต่อถ้าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามองในลักษณะแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าถ้าไปดูในรูปของเงินบาทนะคะ เงินบาทก็แข็งค่ามาเรื่อยๆค่ะ ก็ลดทอนการขึ้นของราคาทองคำที่เป็นรูปของเงินบาทด้วย เราประเมินสถานการณ์นี้ให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกเลยครับว่าสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยตลาดเหมือนคาดการณ์ว่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสัก 25 เบสิสพอยต์
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าได้ต่อแต่เนื่องจากหลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือมาเลก็เริ่มส่งสัญญาณชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับเราก็เลยมองว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ยอาจจะส่งสัญญาณเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีสัญญาณของการแข็งค่าต่อในทิศทางชะลอตัวลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยภาพรวมของเศรษฐกิจไทยก็ยังคงมีทิศทางค่อนข้างดีกว่าหลายๆประเทศในภูมิภาค
อืม ครับ
แนวโน้มของค่าเงินบาทก็ยังมีโอกาสที่จะอยู่ในเทรนแข็งค่านะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจังหวะของการเข้าซื้อทองคำโดยเฉพาะซื้อในรูปแบบของเงินบาทก็อาจจะต้องรอจังหวะของราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาบ้างเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากเงินบาทที่ยังมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อครับ
อืม ครับทิ้งท้ายสั้นๆนะครับขอเป็นกรอบการลงทุนช่วงนี้หน่อยครับ
ครับก็แนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อที่กรอบแนวรับด้านล่างนะครับ 1,919 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบแนวรับของตัว spot 29,600 29,350 บาทต่อบาททองคำเป็นจุดเข้าซื้อของทองคำแท่ง 96.5 ครับถ้าราคาขยับขึ้นอาจจะทยอยแบ่งขายตามแนวต้าน 1,950 1,968 หรือ 30,150 30,400 บาทต่อบาททองคำครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณวรุตมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ